อ้าวครับยุ่งแล้วครับตอนนี้ ยุ่งแล้ว ไม่มีปัญหา ทีมงานรถสิบล้อครับทีมงานเสียโส กำลังนำหาเจ้าของรถอยู่ เป็นไหนขึ้นไปเองสิ
สุดไปเลย
ฮะ
สุดไปเลย
ขับมาซื้อๆนี่นะ โอ้ ล้อหน้าลอยเลยครับ เสียครั้งขับคันนี้ใช่ไหมโอ้ เสียครั้ง บรรทุกหินมาเต็มคันครับ โอ้โหคันแรกจะเอาเข้าไปเทครับ ภารกิจปิดคันอ่างนะครับอ่างเก็บน้ำลำตะโคง ตำบลหัวฝาย แคนดงบุรีรัมย์ครับ
บิดด่างเลยครับ
ตรงนี้เป็นท่อครับ โอ้ดีนะไม่ล้มนี่เนาะ
ติดยูคาครับ ติดยูคา
ต้นยูคาช่วยชีวิตใช่ไหม
ติดต้นยูคาช่วยชีวิตไว้
ต้นยูคาช่วยชีวิต นี่ครับ ต้นโน้นมันไม่ติดเด้นี่มันติดต้นนี้ ต้นนี้ช่วยชีวิต
ประมาณร้อยว่าตรงนี้
โอ้โหครับ ล้อหายเลยครับ อันตรายมาก ภารกิจปิดอ่างครับ
เจ้าของรถคันนี้เลยนี่
ลุยเขาได้บ่
ก็ต้องน้ำไม้อยากเลย
จะให้ไมโครลงข้างล่างเปล่า
ใช่มาโก้ลงมีแต่ลงข้างล่าง
เกียนหมดแล้วหัวหน้า
เราเขาก็สิกินเบิ้งตัว
บ่เออจะว่าเพิ่นกินมังหันได้ไหม
เกียนตัว
มีแต่น้ำ
แถวนี้ปลอดภัยอยู่
กินมังหันบ่ลงเลย
อ้าว นี่เจะของเข้ามา
ไอ้กล้อง
พี่เห็นตอนลงไหมเมื่อกี้
ครับมันสโลว์ครับสโลว์
วิ่งมา
วิ่งมาแล้วเครื่องมันดับ
มันมีรถคันหนึงจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
รถคันนึงจอดตรงนี้แล้วจะเบียดไปฝั่งนู้นแต่รถมันดับ
รถรถสิบล้อดับ
ดับแล้วมันหยุด
อ๋อ มันอยู่ยังไงนะ
มันอยู่ท่านตอนมันจะตกมันอยู่แบบนี้แหละ
เมื่อกี้มันร่อนยังไงเมื่อกี้ทำดิ
แล้วมันก็ค่อยๆสโลว์ลง
อ๋อแล้วก็อยู่ท่านี้
ใช่ครับ
ต้นยูคาช่วยชีวิต
ใช่ต้นยูคาถ้าไม่ได้ยูคานี่ตายหาเร็ว
โอ้
ตัวน้อยด้วยนะไม่ใช่ตัวใหญ่นะตัวน้อยด้วยตัวน้อยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวจะให้รถไปโคนะครับลงข้างล่างครับ ขออนุญาตเจ้าของนาเรียบร้อย
แก้ขัดไปก่อนแก้ขัดไปก่อนต้องตรงนี้แล้ว
หมุนได้ไหมเนี่ย โอ้ลงไปแล้วครับ
เออมันต้องแก้ขัดอย่างนี้แหละลดลง ฝั่งทุ่งนาถึงจะไปได้
เดินลงในนาครับ
แล้วลงเกี่ยวข้าว
เหยียบข้าวเลย เจ้าของนาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อตาเป็นเจ้าของนา อนุญาตเรียบร้อยเนาะตา ช่วยกันเนาะตาเนาะ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ อันตรายเลยครับแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเนี่ย ฮะ ขึ้นมาข้างบนมาดันบ่อหรือยังไง
ที่ดันได้พอแล้วมันไปเลย
ทำไมไม่ให้เขายืนอยู่ข้างล่างแล้วดันเลย
เดี๋ยวเขา ดันดันล่างมาข้างขึ้นยังไง
บอกกันไปนี่บอกกันไป เพิ่นที่ขึ้นมาได้นั่น
เดี๋ยวเขาตั้งลำข้างล่าง
บ่ เออเอาเอารู้เรื่องกัน ป่าข้าวเละหน่อยครับ โอ้ หวาดเสียวมากครับ หวาดเสียวมากๆ ขึ้นมาแล้วครับ เอายังไง จะทำการยกนะครับยกมุมที่จมนะครับขึ้นแล้วก็เดินตาม โอ้อันตรายมากครับ โอ้ ไม่ขยับเลยครับ
ออกขายออกก็ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ยไหนเว้ยโอ้ยระเบิดเลย โอ้ยระเบิดเลยมาไหน ปล่อยลง ข้างทางนู้นมาให้มันไหลลงทางนู้น
นี่หนักมากครับยกไม่ขึ้นเลย
ยาวจะสู้ไหวไหมเรา เอาผมสั้นข้างนอกไหมอ่ะ ผมบอกกันเลย
โอ้โห
ไอ้เบอร์อะไรอ่ะ
เอาไงดี
เออเอาเทเลอร์ใส่มาลงนี่แหละ
แขนยาวไม่ได้หรอก
แขนยาวขึ้นไหวยาวหัก เออหัก มาไปเอา ผมบอกเอาผมสั้นมานะ ตักหน่อยเถอะเคลียร์ลงเนี่ยก็เมื่อคืนก็ลงตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่เมื่อคืนเอาขึ้นน่ะเมื่อคืนเอาลงตรงนี้น่ะ ต้องถามว่ามาขึ้นไหวไหมน่ะ ดูทางดีๆนะ
โอ้นี่ล้อหน้าลงมาเยอะแล้วนะครับ
เมื่อวานให้เอาลงข้างหน้านู่นเลยตามไป
ทีแรกนี่ลอยอยู่บนอากาศเลย
ลงมา
เจ้าของนาครับไปเคมข้าวแล้วครับ
ได้อยู่เนาะ เออ ไม่เห็นใส่เต็มกล่องหรอก ถ้าใส่สักครึ่งกล่องก็ไม่ว่า
อ่าวางครับ เอาไง
ก็เดี๋ยวเอาโกยลง
รอไม่โคอีกคันใช่ไหม อยู่ใส่ละบัดนี้รถ จะไปลงเทรลเลอร์เลย
มาแล้วขั้นจอดเดียวอย่างนี้
อ๋อ อยู่ข้างนอกครับโอ้ต้องเดินเข้ามาอีก
มามอนางนู่น
ประมาณสองกิโลครับ
เอาดีกับผู้สาวบ้านนั่นน่ะ
ดีไอ้ผู้สาวไปแน่
โอ้หลีกให้ผู้สาวไปแน่ว่าสันมา
เอาคนไหนก็เลือกเอาเด้อ
ไปขาหนึ่งเลยดิ
รถจะคว่ำแล้วยังจะขอเบอร์สาวอีก
ไม่น่าใช่หรอกฉันว่ามอน้ำเลย
อืมมันออกจากสายหมอพัก
ใช่ไหม
ครับ
พี่ขับเบอร์ไหนพี่
กับเบอร์สิบสองครับ
เบอร์สิบสองบ่
ครับจอดอยู่ที่บริษัทครับ
อ้าวไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาอันนี้มาเป็นผู้ช่วยเขา
อ๋อมาโบกรถบ่
ฮัลโหลครับ ครับครับครับ
วันนี้มากันแปดคันเลยเนาะ
ครับตอนนี้ก็
แปดหรือเจ็ด
ไม่คู่ไม่คู่ไหวอยู่ครับลงคันมา
แต่ว่าคันแรกล่วงแล้ว
อันนี้เบอร์สิบเจ็ด แปดเบอร์
โอ้
เบอร์สิบแปด
เออลงลงไปได้อยู่ครับลงมาลงไปได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันมา
รอแมคโครอีกคันนะครับแมคโครอีกคันกำลังมาครับสองกิโลครับเดินเข้ามา เดี๋ยวเราพักกันก่อนครับ เดี๋ยวมารอ ติดตามในช่วงต่อไปครับ รถบรรทุกสิบล้อ เบอร์สิบเจ็ดนะครับไม่มีปัญหา จะ เป็นอย่างไรต่อไปก็เดี๋ยวรอติดตามครับ ทีมงานไม่มีปัญหาครับทีมงานเสียโส เสียโสไม่ได้มาครับทีมงานมา เล่นท่ายากให้เต้าแก่ดูอีกแล้ว
ตรงนู้นไม่ได้เอาลึกเนาะน้ำอย่างลึกเลยเนี่ย
นี่สีผมคนขับ ชักจะบินไกลเหลือเกินรถเลยบินด้วยนี่นะมั้ย
กวนตีนยัน
<laughs> อ้าวเดี๋ยวค่อยตามกันต่อครับสวัสดีครับ